What's up, fuckers?
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสู้บอสด่านแรกของ PVZ ด่านอียิปต์เนาะมา เจ้าบอสเวนคิดว่าเฟียสงั้นเหรอฮะ ไม่เฟี้ยวนะ แล้วมันก็เสือกเอาเออหลุมศพโง่ๆมาวางไว้สามอันด้วยนะ มันวางได้ทุเรศมากด้วย โอเคมาดิครับ ยิงเหี้ยเลยนะ เอาน้ำแข็งสตันได้ไหมสตันได้ เฮ้ยเฮ้ยศิลปะก่อนศิลปะโอเคศิลปะเสร็จแล้ว มามามาสตันไว้ก่อน ไม่ได้แดกแบบเคยสู้กับแกมากี่รอบแล้วถามจริง เออหมดหนึ่งหลอดหมดหนึ่งหลอด เร่งความเร็วแม่งเลย เหี้ย โอเคอย่าอย่าอย่า เราต้องมี cover ไว้อย่างน้อยหนึ่งอันเลย เดี๋ยวหอกอะไรเนี่ย ต่อยมันต่อยมัน ต่อยได้แค่นี้แหละเอ๊ะ เฮีย เฮียแล้วฟักยูอะไรเนี่ย มึงเล่นใหญ่มากไอ้ห่าเนอะ ต้นตึกอะไรวะ กูเลือก cover แล้วกัน แล้วมึงเพิ่งมาเคลียร์ตอนนี้อีดอกทอง อืม เอ้ยมึงจะหยุดหาพ่อมึงเหรอ ปีศา เชี่ยวางหลุมศพต่อหน้าต่อตากูด้วย ไอเวนหยุดวางหลุมศพมัวแล้ว เอ้า เวนเนี่ย กวนตีนเหรอ เออชนะสักที กุญแจโจรสลัด อืมเปิดเดียนต้า ไอห่าเนี่ยกูเสียแปดร้อยเพื่อสู้กับบอสเวนนี่ โอเคเราเพิ่มเลือดเราเพิ่มดาวก็น่าจะกิน ไอหลุมศพได้เร็วขึ้นว่างั้น เฮ้ยเดี๋ยวสู้โจรสลัดเหรอ เอาจริงก็ปิดตัวตรงนี้แล้วกัน เอาล่ะผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรผมแค่มาสู้บอส อี พี เฉยนะเดี๋ยว อี พี หน้าก็มาสู้กับ พวกโจรสลัด E พวก อี พี หนึ่งกับ อี พี สองนั้นก็ดองไว้นานมาก โอเค ตอนนี้ก็ขอตัวลาก่อนผู้ชม บ๊ายบาย